สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแนวข้อสอบนะคะ เรื่องโมลและสูตรเคมี มาดูกันเลยค่ะมาเรื่องที่ 1 เรื่องของมวลอะตอมและมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะ อันที่ 1 นักเรียนก็ต้องจำสูตรก่อนจำสูตรให้ได้ก่อนนะคะว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับมวลของธาตุ1อะตอม ซึ่งครูย้ำมาตลอดว่ามันต้องใช้ธาตุ1อะตอมเท่านั้นนะคะ หารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนะคะ อันนี้คือสูตรเรื่องที่ 1 ที่เราต้องจำให้ได้ ลองมาดูโจทย์ค่ะ เรามีโจทย์ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อที่ 1 ธาตุ X 4 อะตอม มีมวลเป็น 10 เท่าของไฮโดรเจน 4 อะตอม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาก่อนว่า x 1 อะตอมเป็นเท่าไหร่ถูกไหมลูก การที่จะหาว่า x 1 อะตอมเป็นเท่าไหร่ เราก็ดูจากโจทย์ก่อน โจทย์บอกว่าธาตุ x 4 อะตอม ธาตุ x 4 อะตอมมีมวลเป็น 10 เท่าของไฮโดรเจนจำนวน 4 อะตอม มวลของไฮโดรเจน นักเรียนเห็นเลขข้างบนไหมคะ นี่คือไฮโดรเจนค่ะ เลขข้างบนคือเลขมวลถูกไหมลูก มีมวลเป็น 10 เท่าก็หมายความว่าจะเป็น 10 เท่า ไฮโดรเจนมีมวลเท่ากับ 1 10 เท่าของไฮโดรเจนจำนวน 4 อะตอม ก็แปลว่าไฮโดรเจน 1 ตัวมีมวลเท่ากับ 1 4 อะตอมก็จะมีมวลเท่ากับ 4 นะคะ 10 เท่าของไฮโดรเจนจำนวน 4 อะตอม เราก็จะได้แบบนี้ แปลว่า x 4 อะตอมก็จะมีมวลเท่ากับ 40 นะคะ ทีนี้เราบอกว่าเวลาที่เราจะคำนวณได้เนี่ย เราต้องใช้ x 1 อะตอมถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยธาตุ x 1 อะตอม x 4 อะตอมเป็น 40 เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า x 1 อะตอมเป็นเท่าไหร่ เราก็เอา 40 หารด้วย 4 เราก็บอกว่า x 1 อะตอมจะมีมวลเท่ากับ 10 นะคะ ทีนี้ต่อมาจะบอกว่าถ้ามวลอะตอมของ x เป็น 2 เท่าของมวลอะตอมของธาตุ y ถ้ามวลอะตอมของ x เป็น 2 เท่าของมวลอะตอมของธาตุ y ก็หมายความว่า มวลอะตอมของ x เนี่ยมากกว่า y อยู่ 2 เท่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เท่ากับ 2y เราต้องการหามวลอะตอมของ y ว่ามีค่าเท่าไหร่ถูกไหมลูก นักเรียนก็บอกว่า x ของเรามีค่าเท่ากับ 10 10 เท่ากับ 2y ดังนั้นนักเรียนก็แก้ y ออกมา 10 หาร 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราบอกว่ามวลอะตอมของ y ก็จะตอบ 5 นะคะ มวลอะตอมของ y อันนี้คือข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ โจทย์จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาข้อที่ 2 ข้อที่ 2 บอกว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์ของธาตุ x เท่ากับ 28.90 ธาตุ x 2 อะตอมจะมีมวลกี่กรัม ข้อนี้เราบอกว่าเราท่องสูตรไว้ก่อน มวลอะตอมสัมพัทธ์ นักเรียนท่องสูตรนะคะว่ามวลอะตอมสัมพัทธ์ เท่ากับมวลของธาตุ x 1 อะตอม ครูย้ำว่าเป็น 1 อะตอมเสมอนะคะ 1 อะตอมส่วนด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ดังนั้นข้อนี้ค่ะ โจทย์ให้มวลอะตอมสัมพัทธ์มาเท่ากับ 28.9 เราก็เอามวลอะตอมสัมพัทธ์ไปแทนเลย 28.90 อยากรู้ x 1 อะตอมเท่าไหร่ เราก็ย้าย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ไปคูณ เราก็บอกว่าเราจะได้ x 1 อะตอมนะคะ เราก็บอกว่าเราจะได้มวล x 1 อะตอม แต่ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามหามวล x 1 อะตอม โจทย์ถามหามวล x 2 อะตอม เพราะฉะนั้นถ้าถามหาธาตุ x 2 อะตอม นักเรียนรู้ว่า 1 อะตอมเท่าไหร่ 2 อะตอมนักเรียนก็นำไปคูณนะคะ เพราะฉะนั้น ดังนั้น มวลของ x 2 อะตอม ก็จะเท่ากับ 2 คูณด้วย 28.90 คูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม นักเรียนคิดเลขออกมา นักเรียนก็จะได้เป็น 95.948 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ทีนี้เราต้องตอบให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์ นักเรียนก็ต้องให้มันมีค่าไม่เกิน 10 ถูกไหมลูก เราก็จะได้เป็น 9.59 นะคะ เราจะได้ 5.59 คูณด้วย 10 ข้างหน้าค่าลดลง เพราะฉะนั้นข้างหลังต้องมีค่าเพิ่มขึ้นก็จะได้เป็น 9.5 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นะคะ หน่วยก็จะเป็นกรัม ได้ 9.59 คูณ 10 ยกกำลัง 23 กรัมนะคะ ต่อมาข้อ 3 ธาตุ x 8 อะตอมมีมวลเท่ากับ 3.2 คูณ 10 ยกกำลัง 22 กรัม ถามว่าธาตุ x จะมีมวลอะตอมสัมพัทธ์เท่าไหร่ เราบอกว่าเวลาที่เราจะคิดสูตรมวลอะตอมสัมพัทธ์เราต้องคิดจากธาตุแค่ 1 อะตอมเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ให้มาว่าเป็น 8 อะตอมนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องทำให้มันเหลือ 1 อะตอมให้ได้ก่อน ถูกไหมลูก เราก็บอกว่าธาตุ x 1 อะตอม มันก็จะมีมวลเท่ากับเท่าไหร่ 3.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กรัม อันนี้เป็น 8 ถูกไหมคะ เราอยากรู้ว่ามันเป็น 1 เท่าไหร่ เราก็เอา 8 ไปหารนะคะ หาร 8 ออกมาก็จะได้เท่ากับ ไม่ จะได้เท่ากับ 0.4 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 22 กรัมนะคะเราจะได้เท่ากับ 0.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กรัม ทีนี้นักเรียนก็มาเข้าสูตรได้ว่า มวลอะตอมสัมพัทธ์ เท่ากับ มวล ธาตุ x 1 อะตอมนะคะมวลของธาตุ x 1 อะตอม ส่วนด้วย 1.66 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมนะคะแล้วเราก็แทนค่าทุกอย่างลงไป เราว่าเราอยากได้มวลอะตอมสัมพัทธ์แปลว่า x 1 อะตอมเราจะได้เป็น 0.4 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 22 กรัม ส่วนด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 24 กรัม พอนักเรียนคิดเลขออกมานักเรียนจะได้มวลอะตอมสัมพัทธ์เท่ากับ 24.09 นะคะอันนี้คือตัวอย่างโจทย์ของเรื่องมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคะ